สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับเอมมี่อีกแล้ว ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้เอมมี่หิวมากเลย ต้องรีบกินก่อนแล้วนี่ กินมัน อืม อร่อย แต่ว่าได้เลือดแค่ขีดเดียวเองอะไหนเรามีของกินเพียบเลย แต่ว่าเราจะต้องทำให้มันสุกแซกก่อนนะนี่ เออเราจะต้องกลับบ้านเราแล้วเผาเนื้อให้เรากิน ไหนดูซิบ้านเราอยู่ไหน เอมมี่ว่าบ้านเราอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ย เอมมี่จำได้ เอมมี่นั่นไงเจอแล้วใช่ไหมนี่ใช่เปล่า นี่ไงเจอแล้วโอเคทุกคน เอมมี่ตัดสินใจมาอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่ามันรู้สึกโล่งผิดปกตินะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันโล่งมากๆเลยนี่ แล้วเราก็จะทำการ craft เตาเผา แล้วก็เอาตรงนี้มาชึบชึบนี่เรียบร้อยได้มาแล้ว เป็นเตาที่ย่างเนื้อโดยเฉพาะทุบกล่องตรงนี้ออกก็แล้วกัน โอเค ทุบชึบนี่ค่อยๆทุบไป ซึ่งในคลิปนี้นะทุกคนเอมมี่อะนะจะมาปกป้องหมู่บ้านนั่นเอง ตามหน้าปกคลิปเลย เอมมี่จะมาปกป้องหมู่บ้านจาก monster ทั้งหลายแหล่ในตอนกลางคืนนั่นเอง แต่ตอนนี้ขอตุนอาหารก่อน จะตุยแล้วเนี่ย เอาเนื้อไก่ก็แล้วกันนี่ เนื้อไก่ได้เยอะสุด เพราะว่ามันตัวใหญ่ฮึบนี่ เดี๋ยวเรารอขอสักชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่งนี่ได้มาแล้ว โอ้โห งั้นเรารอดีกว่า เรามีขนมปังกินหน่อยนี่นา โอเค กินขนมปังอาชึบอืมขนมปังก็เพิ่มเลือดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เรียบร้อย งั้นเอมมี่เอาไก่ตัวนี้มากินด้วยดีกว่า ไหนๆแล้วเราก็เอาเนื้อวัวไปย่างเลยก็แล้วกัน แล้วเราก็รอให้มันสุก เอ้ยไม่ใช่เนื้อวัวดิ เนื้อวัวหรือเปล่า อ๋อใช่เนื้อวัวโอเค เป็นเนื้อสเต็กเนอะ นี่ได้มาเรียบร้อย นี่ต่อไปอันนี้เนื้ออะไรอ่ะ มันคือเนื้ออะไรก็ไม่รู้อะนะโอ้โอเค ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรอ่าเอมมี่ว่าเอมมี่อ่ะจะต้อง craft แบบอุปกรณ์เหล็กแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเหล็กเลย มีเหล็กอยู่แค่สี่สี่อันเองอ่ะ เอมมี่ว่าน่าจะไม่พอสำหรับการ craft อุปกรณ์นะ งั้นเอมมี่ว่าเอมมี่อ่ะจะลงเหมือง แล้วก็ไปขุดเหล็กมาเพื่อต่อสู้กับน้อง monster ของเรานั่นเอง นี่ไหนดูซิของเรามีอะไรบ้างโต๊ะ craft นี่ งั้นเอมมี่อ่ะอยากจะ craft ขวานนี่ เราจะต้องไปตัดไม้ก่อนเลยนะอย่างแรก จากนั้นเราก็เอามาทำบ้านนะ คลิปหน้าเนี่ยเอมมี่อ่ะจะสร้างบ้านแล้วนะ เพราะว่าเราอาศัยบ้านของคุณลุงพีเจอร์มานานแล้ว เขาอาจจะแบบว่าไม่อยากไม่อยากให้เราอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะเอมมี่อ่ะจะต้องเริ่มสร้างบ้านเองแล้ว อย่างแรกที่เอมมี่ต้องทำก็คือการตัดไม้ตุนเอาไว้เยอะๆแยะๆเลยนะ นี่งั้นเรา set spawn ไว้ตรงที่นอนก่อน แล้วก็ออกหาไม้แล้วไงเจอแล้ว ต้นไม้ที่นี่ไม่ค่อยมีเลยนะ มีภูเขาด้วยอ่ะ เป็นภูเขาหิมะ นี่เราอยู่แถบหิมะแล้วเนี่ยโอเคทุกคน ตอนนี้มืดแล้ว เอมมี่ก็ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยแหละ แต่ว่าก็มี monster อยู่มากมาย เอมมี่ไม่รู้จะกลับทางไหน ทางไหนคือบ้านเรา เอมมี่ไม่รู้อือแมงมุมจะเอาเหรอมาสิมาอืออือแรงแรงเวอร์นี่เอมมี่ใช้ดาบหินฟันนะเนี่ยไหนไหนมี creeper เปล่ามี skeleton หรือเปล่าถ้าเจอหมาเนี่ยเอมมี่จะเอาไปเลี้ยงหน่อยไหนดูซิไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะอึ๊บนี่นั่นนั่นไงเจอแมงมุมแล้วทุกคนข้างบนก็ไม่มีแต่ว่าข้างบนมีไม้เยอะพอสมควรเลยนะนี่นี่แน่ชึบนี่นี่อย่าเอออย่าเข้ามานี่เรียบร้อยเอามาทำเบ็ดตกปลาดีกว่าเนอะนี่ตรงนี้เราสามารถ craft เทียนได้แล้วโอเคขอเทียนหน่อยนี่ความสว่างบังเกิดแล้วโอเค ยังไม่ต้องหาทางกลับหมู่บ้านแล้วตอนนี้ทุกคนหมู่บ้านเราอยู่ไหนเดี๋ยวน่าใช่หรือเปล่านั่นไงเจอหมู่บ้านแล้วน้องไก่อือซอมบี้กับ creeper มาเพียบเลยอือเออนี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาโอเคได้เนื้อเน่ามาแล้วโอ้แล้วเนื้อเน่าเนี่ยเราสามารถเอามาทำอะไรบ้างเนี่ยอือชึบนี่เอออืมมันระเบิดนะทุกคนอะไรกันเนี่ยแรงจัดเลยอะแต่น่าเสียดายนะเรายังไม่มีเหล็กพร้อมที่จะคราฟโล่อะเดี๋ยวนะทุกคนนั่นนั่นอะไรน่ะมีซอมบี้นี่แน่นี่แน่อืมเดี๋ยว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 โอ้โหนี่ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่แน่นี่แน่นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนเอมมี่เห็นแล้วเอมมี่เห็นแล้วมันเกิดมาเมื่อกี้โอ้โห เยอะอืมตรงนี้ก็ยังมาอีกนี่แน่อย่าเข้ามาเรียบร้อยเอมมี่ว่าตรงนี้มันไม่น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะทุกคนเอมมี่ต้องรีบกินอะไรก่อนละโอ้ยจะตุยแล้วเนี่ยนี่ต้องรีบกินแล้วก็รีบไปนอนไม่ชอบตอนกลางคืนเลยอ่ะมันมีพวก monster เยอะไปหมดฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าพวก monster เอมมี่จะมาจัดการเจ้าทีหลังแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องรีบกลับหมู่บ้านแล้วทุกคนอาชึบนี่โดดเออบ้านเราอยู่ไหนพี่โกเลมก็ยังอยู่เลยนะเออบ้านบ้านตรงนี้ไงเจอแล้วโอเคขอเข้าบ้านก่อนโอ้โหคุณลุงนอนไปแล้วอ้าวคุณลุงนี่ที่นอนเอมมี่ขอนอนก่อนเออเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่งั้นเราออกมาข้างนอกอุ้ยต้นไม้มีไม้ลอยอยู่ด้วยอ่ะโอเคมีน้องวัวมีคอกม้าเอมมี่อยากขี่ม้ามากเลยอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเดินเองแต่แต่ว่าเอมมี่ไม่มีอานม้าดิไหนดูซิเอ่อมีคุณลุงกี่คนเนี่ยคนนี้ขายของได้หรือเปล่าน่าจะขายของได้แหละโอเคเดี๋ยวเราขอไปจัดการเจ้า skeleton อืมอย่ายิงแบบนั้นโอเค โอ้ยสับทีเดียวตายไหนดูซิเออเอาเราเผลอปักไฟไว้ตรงนี้เอ จริงด้วยนะทุกคน ถ้าเราไม่ปักไฟเนี่ย monster มันอาจจะมาเกิดก็ได้นะ ไหนดูสิหมู่บ้านมันใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยข้างบนก็มี นี่ถากหญ้าก่อน นั่นไงทุกคนข้างบนหมู่บ้านก็ยังมีอ่ะบนภูเขาอ่ะอ๋อแต่ว่าหมู่บ้านนี้ก็ยังไม่ถูกทำลายไปนะ ถ้า creeper เข้ามาแล้วก็ มันต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ เอาน่ะไหนดูกล่องซิ แล้วก็พอมีเหล็กอยู่ชิ้นเดียวอ่ะนะ ไหนดูซิ เราสามารถ craft ได้อีก งั้นเอมมี่อ่ะขอ craft ไม้มาก่อนก็แล้วกันนี่ เอาเป็นแท่งไม้ stick สักประมาณกี่อันดีหลายๆอันเลยก็แล้วกัน เราต้องทำอุปกรณ์โอเคได้มา ยี่สิบเอ็ด อัน จากนั้นเราก็ต้อง craft ถ่าน เอ้ยไม่ได้ craft ถ่านดิ ต้องเรียกว่า torch โอเค ได้มาแล้วทุกคน เอมมี่อ่ะนะ จะทำการปักไฟรอบหมู่บ้านนั่นเอง เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน นั่น นั่นมันอะไร นั่นมัน Enderman ใช่หรือไม่ ใช่เปล่า นั่น Enderman หรือเปล่า ไหนดูซิทุกคน เราต้องย่องไว้ใกล้ มันมองตาเรามองตาเรา อย่าให้มันมอง โอเค ย่อง ย่อง โอเค มาแล้ว Enderman อืมแต่ฉันแน่ ฮึบ เอมี่จะได้ลูกตา Enderman มาแล้ว เฮ้ย เออ นี่แหละ ตี โอ้โห โอ้โห แรงอะแรงเหรอ แรงใช่ไหม แรงใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ว้ามาจากไหน ว้ามาจากไหน เออ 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 โอ้โห โอ้ แรงเวอร์เลยอะโอ้โห ทุกคน โอ้ย น่ากลัว ไหน มันอยู่นั่น มันมองเห็นเราหรือเปล่า มันจะได้วาร์ปมา เอ๊ะมันมองไม่เห็นเราว่ะ โอ้โห ฉันต้องเข้าไปใกล้มันใช่ไหมเนี่ย โอเค ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง นี่ มาสิ มองหน้าเอมมี่สักทีสิ มองเร็ว มอง มองสิ เฮ้ย มันมองแล้ว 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 มันมาแล้ว โอเค นี่ อืม เต็มตัว อืม นี่ เออ ตี ตี อืม มาเลย เออ นี่ นี่แน่ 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 เอมมี่ว่า เอมมี่น่าตุยก่อนนะ เออ โอ้โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยอ้าว ไปไหนแล้ววะ อ้าว หายอ่ะทุกคน เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ยังมา jump scare กันสิ น่ากลัวนายอ่ะ โอเค ครั้งสุดท้ายนะ เอมมี่จะสับมันครั้งสุดท้าย โอเค มองหน้าเอมมี่สิ มันไม่มองอะดิ มันมอง มองสิ โอ้โห มันไม่มอง งั้น เอมมี่ต้องเข้าไปสับมันทีเดียว จะเดินหนีสิ จะเดินหนีไปไหน จะเดินหนีไปไหนนี่ อุ้ย drop ด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ drop ลูกตา Enderman ด้วย โอ้โหยอดไปเลยนะเนี่ยทุกคน มัน drop ให้เราด้วย แล้วมันก็หญ้าเขียวที่มันถืออยู่ก็ drop มาในมือเราด้วยแหละ โอ้โห ก็ดีนะเนี่ย งั้นเอมี่จะต้องกลับกลับหมู่บ้านแล้ว เออค่ำคืนนี้มันช่างน่ากลัวมากๆ แต่ว่าเอมมี่ก็ยังไม่ท้อถอย เพราะว่าเราต้องมีสิ่งที่เราต้องกำจัดมัน ก็คือ มันก็คือ monster นั่นเองนะไง แมงมุมอยู่ตรงนั้น อย่ามา อย่านะ แมงมุมเนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยนะ เพราะว่าลูกตาของมันสีแดง มาสิ โอ้โห โดนใส่เหรอ โดนใส่เหรอ เดี๋ยวนะทุกคน เอมมี่สังเกตเห็น creeper นะงูโอ้โห อืมโอ้ยตกใจหมดเลยนะ งั้นเราขอขึ้น โอ้โห อะไรเนี่ย creeper กับอะไร อ๋อ น้องไก่นึกว่า skeleton ตกใจหมดเลย นี่ มาสิ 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 อย่าเพิ่งระเบิดนะ อย่าเพิ่งระเบิดนะ เออเออเออไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน โอ้โห ไม่ทันน่ะ เราหลบไม่ทันน่ะ ตรงนี้มันก็พื้นที่แบบยังไงอะไม่เรียกว่าอะไรนะ เป็นต่างระดับอะเป็นภูเขาอะขอเนื้อไก่หน่อยก็แล้วกัน ไก่ตัวเมื่อกี้ งั้นเรากลับหมู่บ้านดีกว่า โอ้โห มากันเพียบเลย มาสิอาชืบนี่เรียบร้อย ซอมบี้ตัวนี้ก็ด้วย นายอย่ามาเข้าใกล้หมู่บ้านของเราเด็ดขาด ตอนนี้เอมี่มีดาบเหล็กแล้วนะทุกคนลืมบอกไป โอเค ตรงนั้นอะไรอะ เป็นซอมบี้ใช่ไหมโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ซอมบี้อะไรมันมันเป็นแบบ skeleton ไง โอ้โห มีสองตัว มีสองตัว เออ ตายก่อนไหมเนี่ย เอมมี่ว่า เอมมี่เนี่ยตุยก่อนแน่เลย โอ้โอ้ยโอ้ยอย่าเจ็บ เจ็บนะ เอมมี่เจ็บนะ อย่าเข้ามาใกล้สิ โอเคทุกคน รุ่งเช้าแล้ว เมื่อกี้เอมมี่ก็จัดการพวกมันไปเรียบร้อย ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะทุกคน โอ้ย น่ากลัวมากเลยอะค่ำคืนนี้ งั้นอีกคลิปนึงเนี่ยเอมมี่อะว่าจะเอาไว้สร้างบ้านนะนะ งั้นเรามาปิดคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่าไหม เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะ เอมมี่จะต้องเข้าหมู่บ้านก่อนแล้ว ไม่อย่างนั้น monster ที่ยังไม่โดนแดดเผาเช่นแมงมุม creeper เนี่ยมันอาจจะระเบิดหรือกัดเอมมี่ก็ได้ ตรงไหนต้องอยู่ในหมู่บ้านเท่านั้นเอาล่ะ เราไปคลิปกันตรงนี้ดีกว่า เอาเราเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคน สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะ คลิปหน้าเอมมี่จะมาสร้างบ้านให้ทุกคนดูเลยนะสำหรับวันนี้บุยบูจ้าทุกคน